คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำไม่เล่นตามผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำกราบสวัสดีครับเพื่อนวันนี้มาพบกับเกมเดิมอีกแล้วนะขุนทรัพย์แห่งแอตแทกหรือสาวทำนะจ๊ะพกเงินมาหนึ่งร้อยบาทนะแล้วปรับเป็นแลกไปสองบาทเปิดเทอร์โบไปดอกนี้ไงอืมเจมาแล้วไปดูนะสาวทำวันนี้จะเป็นยังไงฮะไปดูกันยังไงชึบเจมาแล้วสวยดอกนี้ฮะยังไงชึบสิบมาดีรู้เรื่องฮะไปดูต่อยังไงโอ้โหคิวมาแล้วสวยดอกนี้ยังไงฮะชึบเจมายังไงฮะวันนี้สาวถ้ำหน้าม่วงมาแล้วเอมาดีรู้เรื่องฮะยังไงโอ้โหคิวไปแล้วสวยเจบีครับดอกนี้ยังไงมา free spin เข้าหรือเปล่าเพื่อน scatter ยังไงฮะ Y เข้าดอกนี้ยังไงเปลี่ยนเป็น Y ตัวใหญ่ยังไงฮะ scatter เข้าหรือเปล่าเพื่อนชึบชึบ Y มาอีกครับโบ๊ะบ้าไปแล้วสวยดิมาลุ้นกันต่อนะ scatter เข้าหรือเปล่ายังไงชึบชึบ Y มาอีกแล้วสวยฮะเต็มหน้ากระดานมาอีกแล้วดอกนี้มาดูต่อฮะ scatter ยังไงครับเข้าไหมเรียบร้อยฮะอือ scatter มาแล้วสวยดีแล้วห้าตัวด้วยอือหน้าเขียวไปยังไงฮะโอ้โห K ไปอีกครับสวยดอกนี้ยังไงไปดูต่อสิบหรือเปล่าโบะบ้าไปแล้วครับสวยดอกนี้ไหลยาวๆไปเพื่อนยังไงฮะอือเรียบร้อยนะท่านผู้ชมครับก่อน scatter แตกไปโอ้โห super mega สองร้อยห้าสิบแปดบาทดอกนี้รู้เรื่องไปดีเพื่อนโอ้โหแล้ว free spin มาอีกสิบสองรอบดอกนี้ฮะเต็มคาราเบลเลยนะจ๊ะสาวทำวันนี้นะฮะพกเงินมาร้อยหนึ่งนะมาดูนะฮะร้อยหนึ่งจะล่อไปเท่าไหร่นะจ๊ะวันนี้นะทุกคน K กับ Y ไปดอกนี้ไปดูต่อฮะยังไง free spin อีกเก้ารอบสุดท้ายไม่มีอะไรไม่มีอะไรอีกแล้วชึบ K กับ A มาสวยดอกนี้นะฮะแล้วหน้าเขียวไปรู้เรื่องไงเป็นเป็น Y มาดอกนี้ไม่มีอะไรครับล่อไปสิบห้าบาทไปดูต่อครับ free spin อีกหกรอบสุดท้ายจะมีอะไรหรือเปล่าไม่มีอะไรอีกแล้ว Q ไปดีสวยฮะดอกนี้ไม่มีอะไรฮะรอไปไหร่สิบสองบาทไปดูต่อ free spin อีกสามรอบสุดท้ายยังไงยังไงฮะเอา scatter สิบในสิบเข้าเฉยเพื่อนรู้เรื่องครับสิบในสิบอีกแล้วดอกนี้เต็มคาราเบลไปดีเพื่อนไหลต่อไปนะฮะ scatter ดอกนี้ยังไงไปดูกันนะฮะสิบอีกสิบ free spin จะมีอะไรหรือเปล่านะฮะไม่มีอะไรแล้ว K มาแล้วสวยดอกนี้ยังไงไหลเปล่าเพื่อนไม่มีอะไรนะจ๊ะเราไปสิบสองบาทไปดูต่อครับ free spin อีกเจ็ดรอบสุดท้ายฮะจะมีอะไรไหมไม่มีอะไรอีกแล้วโอ้โหอะไรครับเนี่ยไม่มีอะไรอีกแล้ว อืมยี่สิบรอบ ยังไงโอ้โหอะไรวะเนี่ย อืมสิบมาแล้วสวยดอกสุดท้ายไหลหน่อยเพื่อนอือไม่ไหลฮะแต่จบ free spin รวมไปดอกนี้เท่าไหร่โอ้โหสี่สิบห้าบาท อะไรครับเนี่ย อืออืมดอกนี้ปรับ bet เลยเพื่อนปรับ bet ไปสิบบาทเลยนะไปดูกันยังไง ชึบ ยังไงฮะชึบ bet สิบบาทฮะจะมีอะไรบ้างไงโอ้โห J มาแล้วดิ ยังไงอืมหน้าอะไรก็ไม่รู้ตะกี้ ไปดูต่อชึบ bet สิบบาทฮะจะเป็นยังไงปรับ bet ไปสิบบาทมาดูนะจะโบ๊ะบ้าไหมฮะชึบเข้าหน่อยเพื่อนอืมเข้าหน่อยดิ อะไรครับเนี่ยอืมเข้าหน่อยชึบสิบมาแล้ว ยังไง ชึบ อะไรครับเนี่ยชึบ เข้าหน่อยดีเพื่อนอืม หน้าเหลืองไปสวยดอกนี้ ยังไงฮะ scatter เข้าว่า ยังไงไม่เข้าไม่เป็นไรฮะไปดูต่อ ชึบรู้เรื่องไปดีเพื่อนดอกนี้ ยังไงฮะ ชึบไปดูต่อชึบ ชึบสิบอีกแล้วฮะเหมือนเดิมนะเพื่อนนะใครสนใจเป็นสมาชิกเว็บเดียวเรานะฮะคลิกลิงก์ได้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะเพื่อนนะ เว็บเราเว็บตรงไม่ผ่านเอเย่นต์แน่นอนนะจ๊ะฝากถอนโอนไวรองรับทุกธนาคารนะรองรับทุกระบบ TrueMoney Wallet ก็รับนะฮะ แอดมินดูแลยี่สิบสี่ชั่วโมงแน่นอนฮะแตกหนักจ่ายจริงแน่นอนเว็บเรานะโอ้โหแตกไปแล้วดอกนี้ยังไง ไปดูต่อครับชึบ ชึบ J มาดีสวยฮะ โอ้โห K ไปอีกแล้ว คลิกลิงก์ได้เลยนะเพื่อนนะอยากเป็นสมาชิกก็จิ้มลิงก์กันไปได้เลยนะจ๊ะโอ้โหแล้ว Q มาอีกแล้วดอกนี้ ยังไง K กับ Y มา อือรอไว้อะไรครับเจ็ดสิบห้าบาทดอกนี้ ไล่ bet ไปสามสิบเลยเพื่อนแล้วไปดูกันยังไงชึบ K มาแล้ว ไปดูนะครับ bet สามสิบนะฮะชึบ ชึบเอามาแล้วครับ scatter เข้าเฉยเพื่อน bet สามสิบฮะ หลวงพี่ scatter มา bet สามสิบเดี๋ยวรู้ ว่าจะเกลือหรือเปล่าถ้า bet สามสิบ scatter จะมีอะไรไหมไปดูเลยนะ รู้เรื่องไปดีดอกนี้ ยังไงโอ้โหแล้ว A มา K หรือเปล่า รู้เรื่อง อะไรต่อครับ J มาดอกนี้ยังไงเปลี่ยนเป็น Y เชื่อมาเขียวชัวร์โบ๊ะบ้ากันไปแล้วเพื่อนดอกนี้ โอ้โหเรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับแตกไปแล้วดอกนี้รางวัล mega หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบห้าบาท ไปดวนต่อหาทุกคนยังไง free spin อีกเจ็ดรอบสุดท้ายนะฮะสาวถ้ำหน้าชมพูไปแล้วสวยดิ โอ้โหเรียบร้อยหน้าชมพูรอดแตกไปดอกนี้เท่าไหร่ super mega ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบ รู้เรื่องกระเบื้องแตกเลยนะ free spin อีกห้ารอบสุดท้ายจะมีอะไรหรือเปล่านะฮะ อืม K ไปอีกครับสวย ยังไง รอไว้เลยครับห้าร้อยสี่บาทดอกนี้ยังไงไม่มีอะไร มาหน่อยเพื่อน ยังไงฮะสิบในสิบเข้าหรือเปล่าฮะยังไง ไม่เข้าไม่เป็นไรครับดู free spin รอบสุดท้ายยังไง สวยที่ดอกนี้ไหลหน่อยเพื่อนดอกสุดท้ายอ่ะ โอ้โหสิบมาฮะรู้เรื่องกระเบื้องแตกดอกนี้ยังไง เป็นไว้โอ้โหโบ๊ะบาไปแล้วท่านท่านผู้ชมดอกนี้อือหือเรียบร้อยครับ แตกไปแล้วดอกนี้โอ้โห super mega ดอกสุดท้ายดอกนี้รู้เรื่องไปดีแล้วจบ free spin รวมไปเท่าไหร่ฮะ อือหือเก้าพันแปดร้อยสี่สิบเก้า บาทไทยดอกนี้ฮะวันนี้ก็ต้องพอเท่านี้ไปก่อนเพื่อนนะถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะครับจุ๊บจุ๊บ